นี่ก็ เริ่มแก่แล้วนะคะ ต้องตัดละ ถ้าไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะเหลือง อย่างลูกเนี้ยโดนแดดจัด เหลืองเลยค่ะ ถ้าไม่เก็บวันนี้พรุ่งนี้ก็แดงแล้วค่ะ ช่วงนี้แดดแรงมาก ผักเริ่มแบบ หงิก <laughs> ต้องตัดละ เนี่ยค่ะ ถ้าแดดแรงมากเขาก็จะแดงอย่างนี้เลย จริงๆยังไม่แก่นะคะ แล้วก็นิ่มด้วยเนี่ย อันนี้เหมือนจะใช้ไม่ได้ละ
This one is a big. Is a soft.
Yeah.
Everyone.
I don't know why. จะเหี่ยวไปแล้วนะคะ แต่ว่าเขาก็ฟื้นขึ้นมาได้ อันนี้ก็จะเป็นพริกนะคะไปประมาณเกือบ100ต้นประมาณ80กว่าต้นนะคะ ก็รอดทั้งหมดเพียงแต่ว่า อาจจะปลูกแน่นไปเพราะว่าเราไม่เคยปลูกนะคะ ก็เริ่มออกดอกแล้วนะคะ ออกดอกออกผลแล้วค่ะ นี่ เริ่มออกเล็กๆนะคะ นี่เขาก็จะเป็นพริกค่ะ ต่อไป แต่พริกครั้งต้นนี้เนี่ยจะแบบแปลกค่ะ เขาจะลงค่ะ ชี้ลง น่าจะคนละพันธุ์กัน ไม่แน่ใจ <laughs> ถุงเดียวกันแต่ออกมาไม่เหมือนกัน เนี่ยค่ะ พริกก็จะออกมาแล้วนะคะ เริ่มออกมาแล้ว หลังจากที่ตัดใบเขาขอให้ออกลูกเยอะๆ ส่วนตัวนี้ก็พริกเหมือนกันค่ะ แต่เป็นพริกแบบนี้ ตอนแรกคิดว่าเป็นพริกจินดา ก็รอให้เขาแดงนะคะ แต่เขาก็ไม่แดงนะคะ ก็เป็นเขียวอย่างเงี้ยค่ะ เลยไม่แน่ใจว่าแบบ ยังไง แต่ก็ยังไม่ได้แบบ ใหญ่มาก ก็เลยยังไม่ได้เก็บไปนะคะ ก็เริ่มออกดอกเพิ่ม ถ้าเขามีดอกก็คือเหมือนกับเขาจะมีพริกเพิ่มค่ะ ส่วนอันนี้กะเพราค่ะ เก็บกินบ่อยมาก เลยตัดยอดเขาไปบ้างแล้วนะคะ ใบเขาก็เริ่มเล็กลงก็ต้องใช้เวลานิดนึงนะคะ โหระพาค่ะ โหระพาก็ดกมากเลยค่ะ กินไม่ทัน <laughs> ปลูกไม่กี่ต้นนะคะ แต่แบบออกมาเยอะมาก ส่วนอันนี้ค่ะทีเด็ด มะเขือเปราะ จริงๆโรยเป็นมะเขือพวงไร้หนามไปนะคะ แต่ได้มะเขือเปราะมาแทน ไม่รู้ว่ายังไง เนี่ยค่ะ มะเขือเปราะก็เริ่มแบบ เดี๋ยววันนี้เรามาเก็บก็มะเขือเปราะกันนะคะ นี่ เยอะเลย
A few moments later.
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะก็มีโอกาสได้ เห็นรถ camper แบบใกล้ๆนะคะ เพราะว่าตอนแรกเนี่ยมี plan ว่าหน้าร้อนปีนี้เนี่ยเราจะขับรถ camper ไปเที่ยวกันนะคะ แล้วก็โป้เนี่ยเขาได้รถ camper จากเพื่อนพ่อมา แต่ว่า มันเป็นอย่างนี้ค่ะ มีเหตุว่าไม่สามารถใช้รถ camper ได้เนื่องจากว่าเจ้าของรถเนี่ยเขาไม่ได้ต่อทะเบียน ประมาณนี้นะคะ ก็คือว่าขาดไปประมาณ 2 ปีได้นะคะ ก็เลยกลายเป็นว่าแต่ได้รถมาแล้วนะคะ เราก็เลยจะมารีวิวรถ camper ให้เพื่อนๆดูกันค่ะ นี่ค่ะก็คือหน้าตารถ camper ที่เราได้มานะคะ
Wow.
ตอนแรกว่าจะ ขับไปเที่ยวกันแบบค่ำไหนนอนนั่นนะคะคันใหญ่มาก เห็นแบบนี้นะคะ เคยเห็นแต่แบบในคลิปวิดีโอ พวกยูทูบเบอร์ที่เป็นพวกแบบนอนในรถอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มาดูของจริงใหญ่มาก ข้างในมี2ห้องนอนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ อันนี้เป็นของเพื่อนพ่อ เพราะฉะนั้นเจ้าของเขาเนี่ยก็จะ มีอายุหน่อยนะคะ ข้างในที่นั่งคนขับนะคะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ซึ่งบอกเลยค่ะว่าแบบกว้างขวางมากนะคะ กว้างขวางมาก มีแอร์นะคะ มีแอร์ ก็นั่งได้2คนแบบสบายๆ ขับไกลๆได้ดีเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันค่ะ และแล้วเราก็เข้ามาอยู่ในรถ camper นี้แล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูด้านในกันค่ะ อุ้ยกว้างขวางมากเลยทุกคน นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องนอนนะคะ1ห้อง แล้วก็ คือบนหลังคานี่แหละค่ะ เป็นห้องนอนนะคะ แล้วก็ในนี้ก็จะเป็นที่เก็บของ ได้หลายอย่างนะคะ มีทั้งหมด3ช่อง แล้วก็ที่นั่งก็สบายเลยค่ะ กว้างขวางมาก หันมาทางซ้ายนะคะ ก็จะเป็น ทีวีค่ะ ทีวีเลย อยู่บนนี้นะคะ ซึ่งเขาก็จะมีแผงควบคุมอยู่ด้านหลัง ขออนุญาตไม่อธิบาย เพราะว่านุชก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ เพราะว่าเขาเพื่อนพ่อเขาอธิบายให้กับโป้ฟัง แต่ว่านุชก็ไม่เข้าใจ นะคะ ก็แต่รู้ว่าเป็นแผงควบคุมไฟฟ้านะคะ น้ำอะไรพวกนี้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็น ซิงค์นะคะ แล้วก็เป็นเตา ซึ่งเขาก็สามารถ ยกขึ้นมา นี่เป็นแบบนี้ นะคะ แล้วก็หน้าต่างก็สามารถเปิดได้ค่ะ เวลาเราทำกับข้าวใช่ไหมคะ เราก็เปิดหน้าต่างออกไป เปิดยังไง อ๋อ unlock หมุนขึ้นนะคะ แล้วก็ผลักออก ถ้าจำไม่ผิด แต่ว่าผลักไม่ออกค่ะ <laughs> น่าจะต้องใช้แรงเยอะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ เราก็ดูแบบนี้ นี่ค่ะทุกคนจะบอกว่า นอกจากเคาน์เตอร์ อันนี้ก็จะเป็นเตาใช่ไหมคะ เป็นซิงค์ล้างจานแล้ว ด้านนี้ก็จะเป็นเคาน์เตอร์เตรียมอาหารนะคะ ด้านล่างก็จะเป็นที่เก็บของเป็นเตาอบ ซึ่งเจ้าของเขาบอกว่าเขาไม่เคยใช้ด้วย แล้วก็จะเป็นที่แทงน้ำนะคะ จะอยู่ด้านล่าง ตรงนี้ก็จะเป็นบันไดขึ้นไปห้องนอนอีกห้องนึงค่ะ นี่เลย นี่ก็จะเป็นที่นอนแบบเจ้าของรถเขาบอกว่า คือตรงมุมนี้จะเป็นที่นอนใหญ่นะคะ ห้องนอนใหญ่ก็จะมีรูระบายอากาศก็คือจะไม่ร้อนนะคะ เพราะว่าเขาก็จะมีหน้าต่างเปิดเอาไว้ให้ระบายอากาศได้ด้วย มีไฟนะคะ มีที่เก็บของเนาะ มีที่แขวนเสื้ออยู่ตรงนี้นะคะ อันนี้ก็ ถัดมานะคะ ก็จะมีกระจกด้วยนะคะ นี่ค่ะ กระจก <laughs> ดีจังเลย มีกระจกอยู่ในรถด้วย แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำค่ะ นี่ห้องน้ำจริงนะคะ เขาก็จะมีซิงค์ล้างหน้า โถส้วมแบบใช้ได้จริงนะคะ แล้วก็มีกระจกให้อีกค่ะ จะเอ๊ะ แล้วก็จะมีนี่ค่ะ มี shower ด้วยสำหรับอาบน้ำนะคะ ก็สะดวกสบายดีเนาะ มีช่องเก็บของนะคะ แล้วก็เหมือนเดิมค่ะ มีที่ระบายอากาศ เอาจริงๆ คืออยู่ใน camper ตอนนี้นะคะ ก็ข้างนอกร้อนแล้วนะคะ แต่ก็ไม่ร้อนมากค่ะ ก็ใช้พื้นที่อย่างคุ้มค่าค่ะ มีที่เก็บของด้านในนะคะ แล้วก็มีไฟด้วย ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นที่เก็บของเหมือนกันค่ะ เป็นสำหรับแขวนเสื้อผ้าได้ด้วยนะคะ เนี่ยประมาณนี้ แล้วก็ปิดประตูนะคะ ที่นั่ง แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นที่เก็บเสื้อผ้าค่ะ นี้ แต่เจ้าของเขาก็ไม่ได้เก็บไปนะคะ <laughs> ก็โอเคให้รู้ว่าเป็นช่องเก็บของนี่นะคะ แล้วก็ด้านล่างด้วยก็เก็บรองเท้าได้ด้วยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นผ้า อันนี้ก็ไว้สำหรับกันแมลงกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตัวพัดลมดูดอากาศนะคะ ไว้ให้แล้วก็ถือว่าสะดวกสบายเลยค่ะ แล้วก็กว้างขวางกว่าที่คิดเยอะมาก ตรงเตาแก๊สนะคะ เราสามารถทำอาหารได้นะคะ มี3เตา ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นซิงค์ล้างจานค่ะ ที่นอนก็ปิดได้ด้วยนะแบบนี้เลยไม่ให้ใครเห็นก็ได้ค่ะ เราก็จะไม่รู้เลยด้วยว่าเป็นที่นอนนะคะ แต่ว่าอันนี้เราเปิดเอาไว้ระบายอากาศ แล้วก็มีม่านเปิดไว้ให้เห็นด้วยว่ามีแสงนะคะ สวยงามมีทิวทัศน์เห็นด้วยนี่ แล้วก็ด้านในนะคะ ก็สามารถทะลุนะคะ ลงไปนั่งขับได้เลยค่ะ แบบนี้ เขาก็จะมีม่านกั้นนะคะ พวกผ้าคลุมเบาะอะไรพวกนี้ก็ถอดซักได้ค่ะ นี่มีสายถักนะคะ